จับตา 5 ดีลที่จะเกิดขึ้นกับฟุตบอลไทยลีกนะครับซีซั่น 2023/24 นะครับติดตามได้ในขอบสนาม INSIDE ครับเอาละครับหลังจากเทศกาลฟุตบอลทีมชาติหรือ FIFA Day จบไปนะครับแน่นอนมันก็จะกลับมาสู่โหมดของการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกหรือว่าฟุตบอลลีกตามปกติแล้วฮะแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้เนี่ยลีกปิดไปแล้วนะครับแต่ตลาดเปิดมาแล้วคือตลาดซื้อขายดังนั้นเนี่ยความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับวันนี้จะมาบอก 5 ดีลที่น่าสนใจว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างกับฟุตบอลไทยลีกในซีซั่นนี้เริ่มกันเลยนะครับเริ่มกันที่ผมรวบ2ดีลให้แล้วกัน2ดีลแรกที่ไม่ต้องพูดพร่ำอะไรมากมายแล้วเป็น2ดีลที่มันจบไปแล้วรอแค่การเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับเกี่ยวกับบุรีรัมย์ทั้ง2ดีลเลยครับ1ลีออนเจมส์กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเป็นการที่ย้ายสู่รังบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโดยตอนนี้เนี่ยเงื่อนไขทุกอย่างมันจบแล้วนะครับน้องเข้าแคมป์ฝึกซ้อมกับบุรีรัมย์ไปแล้วแต่ติดตรงที่ว่ามันยังมีปัญหาคาราคาซังกับสโมสรเก่าคือหนองบัวพิชยะที่ยังมีการค้างเงินเดือนกันเกิดขึ้นอยู่ทำให้ดีลเนี่ยมันยังไม่สามารถมาเปิดตัวกันได้แต่คาดว่าดีลเนี้ยไม่น่าจะเกินในอีกครึ่งเดือนจากนี้แน่นอนครับน่าจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับบุรีรัมย์กับลีออนเจมส์ครับดีลที่2จริงๆดีลนี้เป็นดีลที่ใหญ่มากนะครับเพียงแต่ว่ามันจบโดยปากของผู้ชายคนนี้ครับบิ๊กเนเนวินชิดชอบครับพูดถึงสุพนัทเหมือนตากับดีลที่2ที่ไปเลสเตอร์ซิตี้ครับที่บอกว่าดีลใหญ่ก็ทุกคนคงทราบดีเนาะว่าการที่ย้ายจากบุรีรัมย์ไปยุโรปมันเป็นดีลใหญ่อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าดีลนี้มันจบเพราะว่าคุณเนวินพูดเองทุกอย่างมาเลยจบไปโดยปริยายครับแต่ที่มันยังไม่จบเพราะว่าตรงนี้ไม่รู้ว่าจะย้ายไปเมื่อไหร่เซ็นสัญญากันวันไหนค่าตัวน้องจะอยู่ที่เท่าไหร่อันนี้ต้องติดตามกันต่อไปครับที่สำคัญคือการขอ work permit ไปเล่นในอังกฤษโอเคตอนนี้ยังไม่สามารถเกิดขึ้นได้และน้องจะถูกส่งไปที่โอเอสรูเวนในเบลเยียมต่อไปรอดูครับดีลนี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อันนี้เป็น2ดีลของบุรีรัมย์ที่มาพูดถึงกันก่อนมาต่อที่ดีลที่3นะครับอันนี้ยังไม่เกิดขึ้นแต่ก็มีโอกาสจะเกิดขึ้นกับดีลของสรานนท์กับเมืองทองครับสรานนท์อนุอินทร์กับเมืองทองนะครับนี่คือนายด่านของเชียงรายยูไนเต็ดที่บอกว่าทำไมต้องเป็นเมืองทองเพราะเมืองทองตอนนี้ไม่มีโกมือหนึ่งที่ไว้ใจได้ครับไล่เลียงให้ฟังเมื่อปีที่ผ่านมาใช้สมพรยศเล็กแรกเลข2ปฏิวัติคำไหมแต่ล่าสุดปฏิวัติกับ BU ไปแล้วนะครับไอจะไปคั้นรอกวินให้ฟิตสมบูรณ์มันก็คงจะไม่ได้ทำให้แกปตรงนี้ของเมืองทองมันไม่มีใครมาแทนที่เลยนะครับประกอบกับสรานนท์สัญญากับเชียงรายเหลือเพียงแค่1ปีครึ่งนะครับและดีลนี้เนี่ยมันเคยมีการพูดคุยแล้ว1ครั้งเชียงรายเมืองทองส่งนักเตะ3คนแลกกับ1ดีลนี้นะครับแต่เชียงรายไม่ดีลด้วยเพราะว่าอยากได้เงิน20ล้านบาทด้วยกันอ่ะที่ผมบอกว่ามันจะเกิดขึ้นเพราะว่าอย่าลืมนะครับเมืองทองไม่มีโกและการที่คุณจะไปสู่การเป็นทีมใหญ่ได้โกสำคัญมากบุรีรัมย์มีศิวรักษ์กับนพพลละครพล BG มีฉัตรชัยบุตรพรหมนี่คือ 2 ทีมที่เคยเป็นแชมป์มาแล้ว ดังนั้นเมืองทองถ้าอยากจะก้าวไปสู่ทีมใหญ่ ต้องเอาสรานนท์มาให้ได้นะครับ และเดี๋ยวรอดูครับดีลนี้เนี่ยมันมีการพูดคุยกันอีกอย่างแน่นอนครับ มันอยู่ที่ว่าจะจบที่แบบไหน จบที่เงินเพียวๆไหมหรือมีนักบอลเติมไปให้บวกกับเงินสดครับ อีกหนึ่งดีลครับที่โคตรน่าสนใจเลยครับ ใช้คำนี้ได้เลยเพราะว่าเป็นดีลของวีรเทพป้อมพันธ์กับการท่าเรือ FC ครับแน่นอนดีลนี้ต้องเกี่ยวกับคุณแป้งหรือว่ามาดามแป้งอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นเจ้าของเงินที่ต้องการจะเอาวีรเทพไปร่วมทัพ แม้ว่าจะมีหลากหลายสื่อขัดแย้งกันภายในตัวว่าเดี๋ยวดีลนี้จะซื้ออย่างนั้นเดี๋ยวดีลนี้จะยื่นมาอย่างนี้ สุดท้ายเนี่ยไอ้ดีลนี้มันมีการพูดคุยกันแล้ว1รอบนะครับเพียงแต่ว่าไอ้เม็ดเงินที่เมืองทองต้องการจะได้กับเม็ดเงินที่ท่าเรือจะจ่ายมันยังไม่ตรงกัน ดังนั้นเนี่ยดีลนี้เนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันอยู่ที่การพูดคุยของทั้งสองฝ่าย เมืองทองพร้อมลดราคาได้เท่าไหร่ แล้วท่าเรือพร้อมจ่ายที่เท่าไหร่ ไม่ต้องห่วงแล้วครับเรื่องเงินเนี่ยไม่ใช่ปัญหาหลักทั้งหมดของคุณแป้ง และแน่นอนวีรเทพป้อมพันธ์หรืออาจารย์เตอร์ แค่ชื่อของอาจารย์เตอร์แค่นี้เป็นใครก็อยากได้ ดังนั้นจับตาดีลนี้ให้ดีนะครับเชื่อเหลือเกินว่าอาจจะเป็นดีลเซอร์ไพรส์ที่น่าจะได้มาเป็นเด็กมาดามอีกหนึ่งคนของอาจารย์เตอร์และท่าเรือครับปิดท้ายครับดีลที่ใหญ่สุดแล้วครับในซีซั่นนี้แม้ว่าจะมีต่างชาติเข้ามาด้วยเม็ดเงินเท่าไหร่ก็ตามแต่ถ้าพูดถึงนักเตะไทยไม่มีดีลไหนจะใหญ่ไปกว่านี้อีกแล้วครับชนาธิปสงกระสินกับ BG ปทุมครับดีลนี้มันคาราซังตั้งแต่ก่อนฟีฟ่าเดย์จนจบฟีฟ่าเดย์ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วกันครับจริงๆเรื่องของการซื้อขายเนี่ยมันอยู่ในเงื่อนไข process ที่มันคุยกันทั้ง2สโมสรเกือบจะจบแล้วนะครับเพียงแต่ว่าเม็ดเงินที่มันจะลงตัวเนี่ยมันจะไม่ถึง70ล้านตามที่เป็นข่าวอย่างแน่นอนแต่50 60 ปลายๆมีแน่ๆครับและเงื่อนไขสัญญาของเจกับ BG ทุกอย่างมันจบแล้วนะครับเพราะว่าวันที่เจกลับมาที่เมืองไทยในช่วงของ FIFA Day เนี่ยมันเป็นการพูดคุยกับ BG เบื้องต้นไปหมดแล้วเท่ากับว่าสัญญาทุกอย่างมันจบแล้วครับเหลือแค่ฟอนตาเล่ตอบรับทุกอย่างที่ BG ให้ไปมันก็จบอย่างเป็นทางการนะครับเพียงแต่ว่าดีลเนี้ยที่หลายคนมันยังย้อนแย้งกันอยู่มันยังคาราคาซังอยู่เพราะว่าด้วยหลายๆเงื่อนไขมันก็ยังไม่เรียบร้อยแบบ 100% แต่เชื่อได้เลยครับว่า BG จะเอาชนาธิปกลับมาที่ J League อย่างแน่นอนและที่สำคัญเจเองอยากกลับมาเล่นที่เมืองไทยครับเอาละครับนี่เป็น 5 ดีลที่คาดว่าน่าจะสนั่นไทยลีกอย่างแน่นอนนะครับรอติดตามได้เลยนะครับในช่วงนี้แม้ว่าไทยลีกจะปิดแต่ตลาดซื้อขายไม่เคยปิดอยู่แล้วนะครับและนี่คือทั้งหมดนะครับของขอบสนาม INSIDE ในวันนี้นะครับตอนต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรติดตามได้ครับ